ประกอบพวกชุดคอนโซลเข้าไปก็จะนำรถเนี่ยไปที่ราชบุรีนะครับ ไปที่อู่ช่างยุทธหนองโพ สวัสดีครับ สวัสดีทุกท่านครับ วันนี้ก็เอารถมา ตั้งเบรกหน่อยครับ ตั้งเบรกมันมีอาการดึงซ้ายนิดนึงนะครับ เวลาเช้าๆนะ ถ้าตอนสายๆมามันก็ไม่ ถ้าถ้าถ้ามันร้อนอ่ะ มันก็ไม่ไม่เท่าไหร่ครับ แต่ว่าตอนเช้าๆเนี่ยมันชอบดึงซ้าย อยู่ที่ อู่ สุวินทวงศ์ยนตการนะครับ อยู่แถวสุวินทวงศ์ แล้วก็มาอัปเดตรถคันนี้ด้วย คัน เก่าผมที่เอามาซ่อม ตอนนี้ช่างก็กำลังตั้งเบรก เดี๋ยวค่อยไปดูคันนั้นครับ ตั้งทุกล้อเลยครับ วันนี้เพิ่งกลับจากอ่า กลับจากหนองคาย ครับ เพิ่งกลับจากหนองคายมาก็ เลยเอารถมา เช็คแล้วก็มาแวะดูรถด้วย ความคืบหน้านะครับ กลับมาจาก หนองคายก็ยังไม่ได้ล้างครับ ล้างแต่ล้อตอนที่ผมจอด ปั๊มนะ เอาน้ำล้างล้อเฉย อันนี้ก็ยังไม่ได้ล้างก็ยังมีฝุ่น สภาพก็เคอะๆนะครับ รถไม่ได้ล้าง เดี๋ยววันนี้ตอนเย็นครับไป เอ่อไปนครปฐม เดี๋ยวให้น้องน้องชายขับไป แต่ว่าผมอ่ะจะขับไปเองเมื่อวัน วันพรุ่งนี้เช้าแต่เช้ากลัวจะกลับมาดึกก็เลยให้น้องไปพอดีปวดขาด้วยนะทุกคน ครับมาดู คันคันเก่า ที่ว่าเอามาซ่อม อะไรก็ ซื้อใหม่สั่งใหม่ก็หลายชิ้นส่วนอยู่ครับ นี่ชิ้นนี้เหมือนกัน ชิ้นอ่า บังโคลนบังโคลนพลาสติก ครับ บังโคลนพลาสติกแล้วก็ โช้คนี่ไม่ได้เปลี่ยนนะครับ โช้คก็โช้คเดิม ก็มีเปลี่ยนแค่หม้อน้ำ นี่ครับ หม้อน้ำ แล้วก็อินเตอร์ แล้วก็เปลี่ยนชุดนี้ ตัวยกหัว เริ่มเป็นรูปเป็นร่างครับ เริ่มเป็นรูปเป็นร่างแล้ว ก็เหลืออีก ไม่ เหลือแค่หัวครับรอทำสีหัวเสร็จแล้วก็ ประกอบพวกชุดคอนโซลนะครับ ประกอบพวกชุดคอนโซลเข้าไปก็ จะนำรถเนี่ย ไปที่ราชบุรีนะครับไปที่อู่ช่างยุทธหนองโพเพื่อที่จะต่อกระบะใหม่ ไม่รู้ว่าจะต่อใหม่หรือว่าจะเอากระบะ เก่ามือสองนะครับแต่ว่าเอาไปนู่นก่อน เอาไปที่ราชบุรีก่อนนะครับ ฝั่งฝั่งนี้ก็เปลี่ยนใหม่ เปลี่ยนใหม่ทั้งสองฝั่ง ชุดเกียร์ ครับขัดเคลือบทำสีใหม่มัน สีเชสซี ประกอบแบบเหมือนรถไม่ได้เป็นอะไรมา <laughs> อันนี้ก็ใส่ครับ ท่อเก่านะ มันเบี้ยวแหละแต่พี่เขาดัดใส่เดี๋ยวเขาไปเปลี่ยนใหม่ ดัดใส่ไปชั่วคราวก่อน ถังน้ำมันก็เปลี่ยนใหม่ครับทุกคนเออลืมดู ถังน้ำมันนี่ก็ เปลี่ยนใหม่ ถังน้ำมัน แท้เลยนะ นี่ครับของแท้ศูนย์เบิกศูนย์มา นี่ครับ รวมๆก็ประมาณนี้ ใช้เวลาก็วันนี้วันที่ วันนี้วันที่ยี่สิบสี่ ประมาณต้นเดือนหน้าน่าจะเสร็จ เสร็จนี้ก็จะขับไปนู่นเลยนะครับไป ที่ราชบุรีนะครับ อันนี้ก็เปลี่ยนใหม่นะครับ เออลืมบอกครับคันนี้ก็ยกคาร์ดใหม่ด้วยนะเปลี่ยนคาร์ดใหม่ เพราะว่าไหนๆก็ได้รื้อแล้วก็เลยจัดการเปลี่ยนไปเลย นี่ครับเปลี่ยนคาร์ดใหม่ แผ่นคลัตช์หมด <laughs> แบตเตอรี่ก็ลูกเดิมครับยังไม่ได้เปลี่ยน รวมๆก็ประมาณนี้ครับ ไม่รู้ว่าจะยืดหรือเปล่านะทุกคน เดี๋ยวไปดูก่อน ว่าจะยืดเป็นหกเมตรครึ่งหรือเปล่า เดี๋ยวคอยติดตามก่อน เดี๋ยวคอยติดตามครับ ว่าจะยืดหรือเปล่าก็รวมๆก็ประมาณนี้ครับ ก็สีหัวก็พ่นอยู่ในนี้นะครับ เดี๋ยวมาดู สวัสดีครับ มาดูพ่นหัวเก่งครับ อยู่ในห้องอบ รวมๆก็ประมาณนี้ เดี๋ยวไปกวนช่างดีกว่า เดี๋ยวให้ช่างทำงาน <laughs> ประมาณนี้ ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมครับ ไว้เจอกันคลิปหน้า คลิปนี้สวัสดีครับ